สวัสดีครับป้านั่งกันกินข้าวแหมมา สวัสดียามแรงนะครับผมน้องดอยไปกิน วันเกิดเจ้าหมูปะ อันนี้กินผัดถั่วอยู่บ้านนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมบอกเดี๋ยวคนจะถามหามา เอ้ยมา กินข้าวดีกว่า ขออนุญาตจดข้าวกับมือนะครับผม ผัดถั่วฝีมือน้องดอยเท่านั้นนะ บอกน้องดอยผัดให้ตะกี้เปิ้นผัดแล้วก็เปิ้นไปกิน หมูกระทะงานวันเกิด มา อืม ผัดถั่วใส่หมู นี่น้ำพริกส้ม ตามเลย จะได้กับหม้อนะ <coughs> ผมจะได้ใส่ ไม้นะ เราได้ใช้ไม้ อืม ลมเย็นๆในสวนอ่ะ วันนี้ผมได้ไป อัปเดตที่ค่ายมวยนะครับ แล้วก็ มาได้ไปตัวลูกบางตัว มันยุ่งหลายอย่าง เมาไปกดครัวอันนั้นอันนี้ ถึงช่วงสิ้นเดือนพอดี กำลังยุ่ง <coughs> มาด้วยครับได้กินข้าวจดข้าวด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวหาว่ากินข้าวไปจวนมาเดี๋ยวซอยอย่างวางมันเอียงขึ้นหน่อยจะได้ห่อนกับข้าวด้วยกันหน่อยนะ ห้องถาดขึ้นหน่อยเออ มอขนาด อืม ครับหัว แต่น้ำมันหอย <coughs> น้ำตำมะเขือเจ้านะครับ เหมาะอยู่ ผักนี้ มาแล้ว กินข้าวผัดปลาทูฟักยาว กับน้ำพริกตัวกัน ตำมะเขือฮะ มันเริ่มมืดแล้วเหมือนกันนะ กำเดียวเอาไฟมาตามกันเนาะแต้มไฟก็เป็นสีประมาณนี้ผมลองเป็นสีพอ <coughs> อืมเอามานี่ มาเด้อ กินข้าวตัวก่อน อืม กินข้าวบรรยากาศบ้านนอกด้วยกันนะครับ ผัดถั่วฝักยาว แกงก้อยก็มีเต็มหม้อนะกินหมดลงมาแล้ว นี่อร่อยกว่า อืม มาตัวเด้อ ห้าโมงอ่ะ เดี๋ยวกลางดังเม่งๆอะนะ บรรยากาศบ้านนอก <laughs> เข้าเดือนตุลาละ วันที่เจ็ดก็จะออกพรรษาแล้วเนาะ ออกพรรษางานก็จะเริ่มหลายแล้ว ทางโรงเรียนก็จะมีกิจกรรม กีฬาสีเนาะ อืม นักมวยก็ต้องออกโชคตามงาน แต่ปูนวันตั้งแต่วันที่สิบสี่ปุ๊มีเวลาอยู่ อืม ช่วงนี้บ่ค่อยได้อู้กันยามเจ้าเลย เนาะ กับยังพ่อง บางทีบางครั้งคลิปนักนะ อืม เหมาะนะ กินข้าวกับเลี้ยงหมู อืม บักแฟงก็กินนี่ได้ ก้าถั่วผักยาว ผัดใส่น้ำมันหอยนี่ก็ต้องสุดยอดแล้ว อืม สุดยอดอยู่แล้ว อาหารมันนอกเรานะ อืม อืม ไปกินมาเพชรทีหลัง ตักพริกแห้งตักพริกแห้ง อืม ถ้าสังเกตคลิปนี้ไม่ได้ใจมานะครับ ไปกินมาข้าวหมด อิ่มพอดี กินน้ำก่อน เผ็ดละ อืม อ่า อิ่มเป็นที่เรียบร้อยกับข้าววันนี้นะครับผมสำหรับยำแรงนี่ มาอัปเดตนะ ที่ฮ้างโต้ง กินข้าวที่ฮ้างก้งฮ้างโต้งบรรยากาศแรงๆตัวก่อน กับเมนูบ้านๆนะก็มีอะไรอย่างพ่องบางคนก็จะถามมันเนาะ ผัดถั่วฟักยาวใส่หมู ใส่น้ำมันหอย น้ำพริกอีเก๋น้ำพริกส้ม ตำมะเขือ อันนี้เป็นผัก จินะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังอกกำลังใจในทุกๆคลิปบ่ว่าจะเป็นคลิปไหนนะครับใครที่เข้ามาพอคลิปนี้ขอให้ ท่านจงอายุมั่นขวัญยืนหิมะกะขึ้นโชคดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวยเจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและการหน้าที่การงานจงมีอายุวันนาสุขาภละและภาษการนั้นจุ่มเนื้อและเย็นใจใครที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีตุ๊กขอให้ตุ๊กนั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุขจงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตัวคนกับผมพี่ Nan Neng ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ปากันในคลิปหน้าครับผมกลับสวัสดีครับ อืม